วันนี้วันเสาร์ครับเช้าวันเสาร์ผมได้ทำการซ้อมเอ่อรุ่น Club Race ไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับกับฝนที่ตกโปรยปลายลงมานะฮะ recap อีกนิดนึงสำหรับของเมื่อวานนะครับเราก็ในรุ่นสยามอีโคเนาะก็ได้อันดับสอง overall แล้วก็ที่หนึ่งในรุ่นนะครับผมวันนี้ มีแข่งอีโคเหมือนกันตอนช่วงบ่ายนะฮะก็โดนบวกน้ำหนักจากที่เราได้ที่หนึ่งอันดับหนึ่งเมื่อวานนี้นะครับในรุ่นนะบวกอีกสามสิบกิโลนะครับผมซึ่งก็ถือว่างานหินพอสมควรเวลาที่รถแข่งโดนบวกน้ำหนักนะครับเพราะว่าการขับขี่จะปรับและเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผมท่าขับจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยว่างั้นเถอะนะครับผมประมาณนี้นะวันนี้จะมีใน race ของ Honda Club Race นะครับที่ที่จะเอา อี เค เก้า วิ่งนะครับอย่างที่บอกครับมาก็คือมาเก็บ Data ครับไม่ได้หวังว่าจะต้องได้ถ้วยหรือจะต้องได้ที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรอย่างนี้นะครับได้สุดท้ายก็ไม่ซีเรียสนะครับคันนี้ก็กะแค่ว่าเออแบบเรามาเอาไว้ดูลายสนามในช่วงระหว่างก่อนแข่งของสยามอีโคด้วยนะครับเพื่อทำการเช็ค track นะครับแล้วก็เอารถคันนี้ได้ทำการ test เก็บ Data ด้วยซึ่งมันก็ได้คูณสองอะเนาะผมผมมองว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ประมาณนึงนะก็สำหรับวันนี้เช้าวันนี้เราได้ทำการซ้อมแล้วเดี๋ยวจะมี qualify ตอน สิบโมงนะครับผมตอนซ้อมไม่ติดขัดใดๆนะครับสำหรับเจ้า อี เค เก้า นะฮะก็ผมเองก็ อาจจะมีปรับเซตนิดหน่อยเพราะว่าดูทรงแล้วอากาศคงจะคลึ้มแบบนี้ทั้งวันแล้วก็ ถนนน่ะน่าจะเปียกอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาไม่น่ามีแดดวันนี้คิดว่านะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะปรับเซตใหม่ให้มันนิ่มกว่านี้นิดนึงเพราะว่ามันก็มีในเรื่องของการขับขี่ค่อนข้างที่จะยังลื่นและไถลอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่ารถอย่างว่าครับ torque มันเยอะพอเวลาเราหักเลี้ยวเราเหยียบเราเติมคันเร่งเนี่ยเราต้องลิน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 ใช้คำว่า linear แล้วกันนะฮะลินทั้งทั้งถอนคันเร่งแล้วก็ทั้งเติมคันเร่งด้วยในเรื่องของการเบรกทุกอย่างมันจะต้องแบบปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยก็ค่อนข้างยากครับเพราะว่า เราขับ eco อยู่เนาะ eco มันกระทืบอย่างเดียวนะครับคันเร่งคันเร่งศูนย์ร้อยศูนย์ร้อยศูนย์ร้อยอยู่อย่างนี้นะฮะกระทืบเบรกก็ร้อยแล้วก็ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนั้นแต่อันนี้เวลาเข้าโค้งก็จะต้องเอ่อทำการค่อยๆลินเบรกเข้าไปด้วยเหมือนกันนะครับผมมันก็ค่อนข้างที่จะแบบหลายอย่างนะสองสองคัน character ต่างกันเราก็ต้องปรับเข้าหารถให้ได้แค่นั้นเองนะครับก็ในวันนี้เดี๋ยวคอยติดตามชมมาแล้วกันครับว่า อี เค เก้า จะเป็นไงแล้วสยามอีโคของผมจะเป็นไงกันบ้าง
É muito tempo de resiliência.
อัปเดตใหม่ครับ หลังจากเมื่อสักครู่โดน Race Control เรียกไปขึ้นไปคุยนะครับ ก็ โดนปรับนะฮะจากอันดับ สาม ลงมาเหลืออันดับ สี่ นะครับ เนื่องจากที่ รอบสุดท้ายผมเองได้ Advantage นั่นเองในเรื่องของความเร็ว speed ในช่วง ที สี่ แล้วขึ้นมาแซงได้ในโค้ง ที ห้าหก นะครับผมก็เลยโดนปรับ หนึ่ง อันดับนะฮะเพื่อคืนพื้นที่ให้กับเขาไปใน turn ของ turn สี่นะครับผมสจวตมองว่าคือถ้าเกิดผมติดตามคันข้างหน้าไปอย่างปกติอ่ะแบบไม่หลุดออกไปจาก track limit อ่ะ อาจจะไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอาจจะไม่ถึงนะครับความเร็วอาจจะ speed ไม่ถึงเท่าถึงคันหน้านะครับแต่ว่าของผมหลุด track limit ออกไปเลยทำให้เอ่อ advantage นะครับในส่วนของ speed ไปจนถึงคันหน้าได้นะครับก็เลยมองสจวตเลยมองว่าตรงนี้มันดูเหมือนไม่แฟร์ให้กับคันข้างหน้าอะไรประมาณนี้นะครับก็ ภาพมันค่อนข้างชัดเจนผมก็เลยคงต้องยอมรับสภาพไป advantage คือเป็นเป็นในภาพแบบนี้ครับ เดี๋ยวดูก่อน นี่ ดูในช่วง ที สี่ ที่กำลังลงผมอยู่ข้างหลังนะ ออกมาเขาสองคันหน้าเขายังอยู่ใน limit ของผมหลุดออกมานะครับ แล้วเขามองว่าของผมเนี่ยความเร็ว speed มาจนถึงนี่เลยเห็นไหม อ่า แล้วทำให้คันนู้นเสียโอกาสไปเพราะว่าผมแซง ในลายมานะครับ แล้วผมมาแซงในในช่วงตรงนู้นแล้วนะฮะเมื่อกี้ก็ ทางสจวตให้ดูก็ต้องยอมรับ กฎผิดกฎถือว่าผิดกฎนะฮะก็ต้องยอมรับสภาพไปเมื่อสักครู่ก็ตกอันดับมาอีกหนึ่งอันดับนะครับก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับก็ วันนี้ก็คงเต็มที่แล้วนะในเรื่องของตัวรถเรานะครับเกียร์สามหายนะครับเกียร์สามผมเข้าไม่ได้ตั้งแต่รอบที่สามที่สี่แล้วนะครับแล้วก็ตัวรถก็ มีปัญหาในช่วงของฝั่งด้านซ้ายนะครับผมหน้าข้างหน้าก็ลิ้นหน้าหายไปแล้วด้วยนะครับเพราะโดนเบียด ตกหญ้าไปนะครับผมก็ประมาณนึงนะก็ถือว่าในการแข่งขันมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องปกติถ้าไม่หนักหนาจน แข่งไม่จบก็ถือว่าโอเคไม่เป็นไรก็ช่างมันนะครับเดี๋ยวค่อยแก้ไขกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ก็คงยกเกียร์ลงครับแล้วเดี๋ยวไปแจ้งกับทาง marshal ในเรื่องของตัดซีลเกียร์นะครับเพราะว่าจะต้องผ่าเกียร์ออกมาดูว่าเป็นที่อะไรนะครับ
ฮะ
ไหนอ่ะอ๋ออันที่มันย่นย่นเหรอ
เนี่ยฮะ ใช่ฮะ นี่ฮะ
อันนี้นะครับ
นี่ แหวนพังฮะ แหวนพังฮะเลยทำให้เข้าเกียร์ไม่ได้นี่ติด
อ๋อ โอเคครับ
นะ เข้าได้แต่เกียร์สี่นี่ แค่นี่คือต้นตอของมันนะฮะนี่ฮะนี่นี่ เห็นว่ามันหักมันจะมีสามอัน
อ๋อ
จะมีสามอันแต่ตอนนี้มันหักแหวนมันก็เลยหลุดหลุดไปฝั่งนู้น ประกบกัน
คือต้องบอกว่าปัญหาของเกียร์ของเรา มันจะเป็นเรื่องอะไรนะ synchromesh แม่งเข้าไปขัด
แล้วก็แหวน
synchromesh แตก
มันเลื่อน
แล้วแหวนเลื่อนเลยทำให้ไปขัดที่เกียร์สามนะครับในในส่วนของปลอกเลื่อนของเกียร์สามก็ ตอนนี้ วิ่งยืม คู่แข่งของเราเรียบร้อยแล้วนะคู่แข่งก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละเอาเหรอเหรอคู่แข่งก็เป็นเพื่อนกันทั้งทั้งนั้นนั่นแหละนะครับมันเราไม่ได้เตรียมมาเออมันไม่พอก็เลยต้องขอยืมแบบพรรคพวกด้วยกันเนี่ยแหละครับมันก็คู่แข่งก็เพื่อนเพื่อนกันทั้งนั้นครับก็ในวันนี้ก็สนุกมากนะฮะในรุ่นสยามซีรีส์นะฮะทุกรุ่นเลยจริงๆนะฮะเพราะว่าวันนี้แม่งแบบ คือมันมากถ้าเกิดว่าใครได้ดูนะฮะไลฟ์หรือว่าไปย้อนกลับไปดูเลยแบบทุกรุ่นจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นสยามอีโคสยามกรุ๊ป N กรุ๊ป A จี ที นะฮะโอ้โห มันมากเอ้ย truck ด้วย truck ก็มันมากนะฮะพวกที่เป็นรถกระบะนะครับแบบ คือมันเป็นอะไรที่เสน่ห์มากๆแล้วในวันนี้เนี่ยประจวบเหมาะกับตรงที่ฝนหยุดตกในช่วงกลางคืนนะฮะแล้วก็ทำให้หลายๆรุ่นของสยามซีรีส์เนี่ยได้วิ่ง night race ด้วยเช่นกันนะครับต้องบอกว่างาน พี ที แมนี่ตอนในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกเลยสนุกสุดๆนะครับก็แต่ตอนนี้เราก็ สนุกอยู่นะฮะกำลังยกเกียร์ขึ้นนะฮะประกอบเกียร์เสร็จแล้วนะก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันว่าเราจะไหวขนาดไหนยังใช้เครื่องตัวเดิมอยู่เพราะว่า เครื่องมันตัวตัวนู้นน่ะตัวสำรองอ่ะเราเคยขึ้น dyno แล้วมัน มันแรงไม่พอเท่าเท่าตัวเนี้ยนะฮะเราได้ทำการตรวจเช็คในส่วนของตัวเครื่องนี้แล้วอ่ะมันก็ ยังไหวแล้วกันเอาเป็นว่าพรุ่งนี้พร้อมพีชีพครับเดี๋ยวเราจะไปให้สุดนะฮะเดี๋ยวปรับจูนใหม่เดี๋ยวให้เน่งมาแก้ไขในส่วนของปรับจูนเล็กน้อยนะครับก็ในส่วนของ Lambda และ เอ เอฟ เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะออกไปหนาหนาเพราะว่าเราก็ Save รถเนาะเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดมองในมุมของช่าง หรือมองในมุมของนักแข่งเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับก็ เราก็อยากจะให้มันวิ่งให้จบรถสวยนะครับแต่ว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยคือมันวันอาทิตย์แล้วนะครับเราก็ อยากจะ entertain ให้มากที่สุดนะครับแล้วก็อยากจะให้รถมันออกมาดีที่สุดก็ฝากแล้วกันนะฮะ Honda บางเขน Motul Thailand by Scott Racing Team นะครับผมเบอร์ แปดสิบเจ็ด สยามอีโคนะครับปั๊บเองครับรพัฒน์กรวงศิริก็อย่าลืมติดตามเชียร์แล้วกันนะฮะ
ดับครับ reaction ใกล้เคียงกันหมดครับ ออกตัวมาได้กันทั้งหมด
สรุปผลการแข่งขันของวันอาทิตย์ครับผมก็ได้จบอันดับสี่นะครับก็ที่สองในรุ่น
อันดับที่สองเป็นของปั๊บสควอตอีกครั้งครับรพัฒกรวงศิริครับจาก Honda บางเขนโมตุนไทยแลนด์ by Squad Racing Team
นะฮะเนื่องจากที่รถไม่ไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยประคองจนให้มันจบนั่นเองนะครับผมก็ถือว่า ได้ถึงตามเป้าหมายแล้วกันก็เป็นเป้าหมายที่ดีครับอย่างน้อยก็ยังได้ที่สองในรุ่นนะฮะแล้วก็คะแนนเก็บที่เก็บมาก็ถือว่าในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมแล้วก็ในในวันนี้อากาศดีด้วยเช่นกันเพราะว่าฝนไม่ได้ตกนะฮะแล้วก็แดดไม่ได้แรงมากนะครับในการ setting ของเราเราก็ setting เป็นแบบ แห้งเลยแล้วก็รถค่อนข้างออกมาโอเคแต่ว่าติดปัญหาเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆในการในในระหว่างแข่งอยู่นะครับก็จะมีแบบควันไหลบ้างมีน้ำมันบ้วนออกลงล้อบ้างนะครับมันก็เลยค่อนข้างอันตรายนะผมก็เลยพยายามประคองให้มันจบเท่าที่ที่เราไปไหวนั่นเองนะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้เราก็แก้ไขในเรื่องของเกียร์เกียร์ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเราก็ได้ทำการตรวจตอนที่อยู่ใน parc fermé ให้ทางกรรมการตรวจเรียบร้อยก็จบสวยได้ด้วยดีนะครับผมก็ ผลการแข่งขันวันนี้ที่ออกมาก็ถือว่าเป็นเอกฉันท์นะครับผมทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะฮะก็ประมาณหนึ่งนะแล้วก็สรุปใน week week นี้เลยแล้วกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็น week ที่ทรหดน่ากลัวตรงที่อากาศของ สนามบุรีรัมย์ในสัปดาห์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวและยากนะครับเพราะว่ามีทั้งฝนมีทั้งแห้งเดี๋ยวมืดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวโอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะฮะมันมั่วซั่วไปหมดนะครับซึ่งก็ทำให้เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนของตัวรถนะครับแล้วก็ทีมแข่งก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยเช่นกันรวมถึงผมเองที่เป็นนักแข่งนะครับในการขับขี่ที่ต้องปรับตามสภูมิอากาศแล้วก็พื้นผิว track ทั้งหมดเลยเช่นกันก็ถือว่าเป็นงานหินของสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้นะครับผมก็เดี๋ยวในครั้งหน้านะครับในสนามหน้าของเราเนี่ย พี ที Magnetron Racing Series เนี่ยก็จะจัดอีกทีหนึ่งในเดือนตุลานะครับที่สนาม สงขลานั่นเองอันนั้นจะเป็น street circuit แล้วนะซึ่งปีที่แล้วเราเคยไปวิ่งมาทีแล้วและปีนี้จะเป็นอีกหนึ่งปีที่เราจะไปวิ่งเช่นเคยนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปร่วมสนุกอีกครั้งหนึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสงขลาค่อนข้างเซอร์ไพรส์เยอะครับผมแล้วก็สนุกมากนะฮะแล้วก็อากาศก็คงจะคล้ายๆกันแบบนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีพายุฝนนะนะก็จะแบบขับสนุกหน่อยเหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วก็จะเจอแต่แดดไม่ค่อยเจอฝนแต่ถ้าเกิดว่าเจอพายุแบบสนามนี้นี่ก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่า street circuit ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับก็จะคล้ายๆกับบางแสนที่เวลาเราแบบไปวิ่งวิ่งในสนามเนี่ยพื้นผิว track เป็นเป็นถนนบ้านอะนะครับแล้วก็มันค่อนข้างที่จะลื่นและ bump มันค่อนข้างที่จะเยอะ barrier ก็ชิดชิดมากค่อนข้างที่จะหาจุดตำแหน่งแซงยากอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็เอาเป็นว่าฝากละกันสำหรับทีมของเราครับผม Honda บางเขน Motul Thailand by Squad Racing Team สยาม Eco เบอร์ แปดสิบเจ็ด และสำหรับเจ้า อี เค เก้า คันนี้นะครับวันนี้ผมไม่ได้แข่งเพราะผม save ตัวผมเองแล้วก็ save ตัวรถด้วยเช่นกันเพราะว่าตอนเช้าวิ่งตั้งแต่เก้าโมงซึ่งมันเช้าเกินไปแล้วก็ถนนมันแฉะมากผมรู้สึกว่า มันขับแล้วมันไม่สนุกแล้ว เพราะว่าตัวรถแรงม้ามันเยอะมากจริงๆนะครับผมก็เอาไว้เป็นอนาคตหรือว่าเป็นโปรเจกต์ในครั้งหน้าปีหน้าต่อๆไปดีกว่านะครับผมเผื่อทำเป็นรถเช่าเผื่อใครอยากจะเช่าไปวิ่ง ขับในสนามในรุ่น car club หรือรุ่นอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยนะครับผมก็ยินดีนะเผื่อว่าปล่อยให้เช่าได้ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจจะให้ทีมเราไป service แล้วก็เอารถคันนี้ไปลองขับดูนะครับก็ได้ทั้งทั้งคู่นะก็ฝากไว้แล้วกันประมาณนี้เดี๋ยวเรารออีกสักประมาณชั่วโมงกว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปรับถ้วยรางวัลกันครับของเมื่อวานและวันนี้